อุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวล่าสุดพี่น้องครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้ว แต่หลายคนผมเชื่อว่ายังบ่เห็นนะครับ กับสิ่งที่อุ๋งอิ๋งได้สื่อออกมาผ่านโตหนังสือเนาะพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญนะครับพี่น้องครับ ขาดบ่ได้เลย FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มด้านล่างนี้นะครับพี่น้องครับ ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับพี่น้อง เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ใกล้ปิดฤดูกาลเข้ามาแล้วพี่น้องครับ เหลืออีกบ่กี่มื้อ มื้อนี้ก็ 23 แล้วพี่น้องครับ เหลืออีกแค่ 1 อาทิตย์หรือว่า 6 วันเท่านั้นเนาะพี่น้อง หลายวงนะครับ ก็ได้ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีกแค่บ่กี่วงเนาะพี่น้องเนาะ วงใหญ่ๆ นะครับ ยังทำการแสดงอยู่ ซึ่งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิได้ทำการปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องครับ 2066 67 นะครับพี่น้องครับ วันที่ 29 นี้นะครับ หลายผู้หลายคนก็เคลื่อนไหวนะครับ หลายคนก็มีข่าวในทางที่แยกย้ายอย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ อย่างที่เฮาฮู้ อย่างที่เฮาทราบ อุ๋งอิ๋งโพสต์เฟซบุ๊กแต่ละครั้งเฮ็ดให้ FC ตื่นเต้นติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้ครับผมครับ ขอบพระคุณความฮักแพงที่มีให้อีหล่าเด้อจ้า พ่อๆ แม่ๆ FC คือกำลังใจของหล่าในการทำงานซุมื้อนี้ของหล่า ขอขอบพระคุณที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจดวงน้อยๆ ให้หล่าได้มีแฮงสู้งานเด้อจ้า ขอบพระคุณระยะเวลาเกือบ 2 ปี ที่ยังเอ็นดูฮักแพง และกะปกป้องหล่าทุกเทื่อที่หล่ามีอุปสรรค คำว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกหลังก็พร้อมสู้ไปนำหล่า ฮักพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า เพิ่นว่าพี่น้องครับ แล้วก็อีโมจิไหว้ แฮชแท็กบ้านฮักทุกหลัง แฮชแท็กพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่าน แฮชแท็กพ่อๆ แม่ๆ FC พลังเงียบ แล้วก็อีโมจิไหว้ขอบพระคุณเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งได้โพสต์ไว้แบบนี้แล้วพี่น้องครับ FC พ่อๆ แม่ๆ บ้านฮักทุกหลัง พร้อมที่จะสนับสนุนอีหล่าต่อไป ผมเชื่อว่าแบบนี้นะพี่น้องนะ ซึ่งระยะเวลา 1 ปีกว่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่อุ๋งอิ๋งได้มาอยู่นี่เกือบ 2 ปีนะครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเริ่มเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มกรานะครับ ของปี 66 นะครับ ก็ประมาณปีครึ่งนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น พัฒนาการของอุ๋งอิ๋งดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จากที่บ่กล้าแสดงออก บ่กล้าเว้าปานใด บ่กล้าเล่นปานใด ทุกมื้อนี้ทุกเวทีนะครับ ต้องเห็นอุ๋งอิ๋งหยอกพ่อๆ แม่ๆ หน้าเวทีนะครับ ต้องเห็นอุ๋งอิ๋งไปเล่นกับ FC นะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นการพัฒนาการ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้น ที่ยังคงอยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ๆ FC รวมถึงอุ๋งอิ๋งมีความฮักความแพงที่ส่งให้ ที่ส่งมอบให้กับ FC ให้พ่อๆ แม่ๆ FC เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของอุ๋งอิ๋งบ่ได้ต้องการมาลัยน้ำใจหรืออิหยังจากพ่อๆ แม่ๆ FC ต้องการแค่น้ำใจมาเป็นกำลังใจให้อีหล่าหน้าเวที แค่นั้นอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มีความสุขแล้วครับ ทุกมื้อนี้พี่น้องครับ ไผอยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งก็มีความสุข บ่ว่าสิเป็นทีมหลังบ้าน ทีมหน้าบ้านเนาะพี่น้อง ถือว่านะครับ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง บ้านก็มีแล้ว รถก็มีแล้วนะครับ พี่น้องครับ ต่อไปนะครับ ส่งมอบส่งต่อให้กับคนรอบข้างนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ บ่าวโทนผู้อยู่ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีรถมีลาขับแล้วพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยแค่ปีกว่าๆ เองนะครับ ทุกคนรอบข้างรอบแอวคือประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งทีมยูทูบเบอร์ต่างๆ นานาที่ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีรายได้เกิดขึ้นตามที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สิ่งที่ครูปอเพิ่นได้พูดไปแล้วว่า เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือ 80% นะครับ คลิปนี้มียอดวิวกระโดดขึ้น รายได้กระโดดขึ้น เพราะอุ๋งอิ๋ง ปฏิเสธบ่ได้ว่าคือคนสำคัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกคนหนึ่งอุ๋งอิ๋งก็สิอยู่กับพ่อโจไปโดนๆ ไปนานๆ พู้นล่ะพี่น้องครับ และเร็วๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ พอปิดนะครับ ปิดฤดูกาลแล้ว อุ๋งอิ๋งก็สิได้ไปร่วมในการแสดงหนังนะครับ เพราะตอนนี้ยังบ่ได้ถ่ายหนังเรื่องคายอ้อในซีนของอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ เพิ่นก็ทยอยถ่ายไป เพราะว่าวงยังบ่ทันปิดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 29 นะครับ มีฉากนะครับ มีฉากคายอ้อด้วยนะพี่น้องนะ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ผู้ใดอยากไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดวงวันที่ 29 นะครับ พี่น้องครับ ผมนะครับ แอดมินคนมักหมอลำ ผมก็สิไปร่วมยินดีนะครับ ไปเบิ่ง ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหล่าเช่นเดียวกันครับ ทุกๆ คน ที่กำลังเตรียมตัวจะไปเนาะพี่น้องครับ ผู้ใดสิไปก็เห็นผมก็เอิ้นทักใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 29 นะครับพี่น้องครับ อ้าว คลิปนี้บ่มีหยังหลายไปกว่านี้นะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้อีหล่า เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ